ชื่อแตงโมค่ะ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ไม่มีคนค้ำค่ะ ซื้อคนเดียวค่ะ อ่ามีบัตรเครดิตค่ะ สองเดือนค่ะ ก็ที่นี่มีรถให้เลือกเยอะค่ะ แล้วก็พี่ๆเขาให้บริการดีให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ ดีมากค่ะ รถก็คือสภาพยังดีใหม่มาก แล้วก็เหมือนมือหนึ่งเลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ รอไม่นานเลยแป๊บเดียวไฟแนนซ์ก็ผ่านแล้วค่ะ ประทับใจตั้งแต่เริ่มมาดูรถจนถึงออกรถก็คือพี่ๆเขาให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ ห้าพันนิดๆค่ะ